หลังจากเปิดตัว Resident Evil ภาคที่ แปด นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเกม Resident Evil ในภาคนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเนื้อเรื่อง แล้วก็ความสับสนว่าสรุปแล้วนี่มันเป็นเกม Resident Evil ที่เราเคยเห็นกันมาหรือเปล่า หรือว่าเป็นเกมที่เอามาจากแรงบันดาลใจอย่าง Van Helsing นะครับ เพราะว่ามีทั้งมนุษย์หมาป่า มีทั้งแวมไพร์สาวนะครับ แล้วก็เหมือนดูเหมือนจะมีนักล่าปีศาจด้วยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องขึ้นอยู่กับทาง Capcom นะครับว่าจะดำเนินเนื้อเรื่องไปสู่เส้นทางไหนนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมารอดูกันเต็มๆนะครับ นี่จะมีการวางจำหน่ายในปีหน้านะครับ บนเครื่อง PlayStation ห้า Xbox Series X แล้วก็ พี ซี นะครับ ซึ่งปัญหาก็คือว่าทำไมเกมภาคนี้นะครับถึงไม่ลงให้กับเครื่องเกม Generation เก่านะครับ คือ Generation ปัจจุบัน PlayStation สี่ กับ Xbox One นั่นเองนะครับ เราต้องเล่ากันก่อนว่า อาร์ อี Engine นั้นเริ่มพัฒนาตั้งแต่เกม Resident Evil ภาคที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเกมอย่าง Devil May Cry ภาคที่ ห้า Resident Evil ภาคที่ สอง Remake แล้วก็ภาคที่ สาม Remake นะครับ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่นะครับที่ผมและก็ผู้เล่นอื่นๆนะครับที่เล่นบน Play สี่ นะครับ จะเจอกันส่วนใหญ่ก็คือมันจะมีการโหลดฉากค่อนข้างนานนะครับ โดยเฉพาะจะเห็นได้เด่นชัดเลยว่ามันจะมีการโหลดฉากอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโหลดฉากบนพื้นผิววันรอบกำแพงนะครับ จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะมีการโหลดอย่างช้าๆนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกส่วนใหญ่แล้วเวลาเราโหลดหน้าเกม ที่จะเหมือนกับเป็นการโหลดเซฟเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่ายิ่งทำให้เกมภาคที่ แปด นั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการลงให้กับเครื่องเกม PlayStation ห้า กับ Xbox Series X แล้วก็ พี ซี ในระดับที่ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นกราฟิกที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าจะต้องสอดคล้องกับกราฟิกระดับ Next Gen นะครับ ที่ทาง Capcom ได้มีการการันตีมาแล้วว่าจะเป็นพื้นที่เปิดกว้างนะครับ แล้วภาพกราฟิกส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นการรันแบบเรียลไทม์นะครับ ซึ่งซึ่งมันจะทำให้เกิดปัญหากระตุกได้นะครับ คือถ้าเกมภาคที่ แปด นั้นไปลงกับเครื่องเกม PlayStation สี่ กับ Xbox One เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการโหลดพื้นผิวของฉากไม่ทันนะครับ แล้วก็ทำให้เกมกระตุกด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ อย่างที่เราได้เห็นกันไปในตัว trailer นะครับว่าอีธานเนี่ยจะได้ไปเผชิญฉากต่างๆที่ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เปิดกว้างนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นการเดินไปยังหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีการเดินไปยังจุดนี้จุดนั้นนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีการโหลดฉากอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตัวเกมจะมุ่งเน้นในการสำรวจนะครับ ซึ่งมันก็ยังคงต้องวนมาเป็นปัญหาเดิมนะครับ ก็คือการโหลดฉากไม่ทันนั่นเองนะครับ ทำให้เกมภาคที่ แปด นี้ถ้าเราไปลงเครื่องเก่าเนี่ย มันจะฉุดรั้งภาพกราฟิก และก็การพัฒนาไอเดียใหม่ๆออกไปนะครับ ทำให้ทาง Capcom นะครับ เลยตัดสินใจตัดเวอร์ชั่นของยุค PlayStation สี่ กับ Xbox One ออกไปนะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะนำเทคโนโลยีที่เป็นข้อจำกัดนี้นะครับ สามารถที่จะมาใช้ในเกมคอนโซลยุคถัดไปก็คือ PlayStation ห้า กับ Xbox Series X แล้วนะครับ
Welcome.
ซึ่งผมคิดว่าเขาตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วนะครับ ในเรื่องของการปรับภาพกราฟิกให้กับเครื่องเกม PlayStation ห้า แล้วก็ Xbox Series X แล้วก็ พี ซี ในสเปคสูงไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้สามารถดำเนินเนื้อเรื่องตามอิสระที่ทาง Capcom ต้องการที่จะออกไอเดียออกมานะครับ อย่างที่เราได้เห็นในตัว trailer ไปนะครับ ก็จะมีฉากที่เป็นพื้นที่ใหญ่ แล้วก็แน่นอนว่าจะมีปราสาทใหญ่ด้วย แต่ว่ามันจะมีอยู่หนึ่งสัญลักษณ์บางอย่างนะครับ ที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ ซึ่งไอสัญลักษณ์นี้นะครับ ทางคุณปีเตอร์ที่เป็นโปรดิวเซอร์เกมภาคที่ แปด เนี่ย ก็มีการพูดออกมาว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญนะครับ ที่ผมจะมีการเปิดตัวเนื้อหาอีกทีนึงในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ไปเห็นรูปนี้นะฮะ แล้วก็รู้สึกแหม่งๆนะว่าเฮ้ย ผมเคยเห็นรูปนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะ มันคือรูปหน้าปกของเกม Resident Evil ภาคที่ เจ็ด นะครับ ที่มีการออกมาในตอน trailer แรกเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตาสัญลักษณ์นี้อยู่เหมือนกันนะ ใช่ไหมครับ มันจะเห็นว่ามีความคล้ายคลึงกัน ซึ่งจะมีเด็กทารกอยู่ภายในตัวนะครับ แล้ว มันมีความเป็นปริศนาอยู่ตรงที่ว่า งั้นแสดงว่าการที่เด็กคนนี้นะครับ อาจจะเป็นลูกของอีธาน แล้วก็มีอาเนี่ย แล้วเด็กคนนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัวรูปภาพ ที่เป็นสัญลักษณ์ของเด็กนะครับ แล้วก็มีรูปกากบาทนะครับ ซึ่งมันก็มีความคล้ายคลึงกับไอ้เจ้าตัวหน้าปกของภาคที่ เจ็ด ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะมาตีความกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่น่าสนใจคือไอ้เจ้าตัวโลโก้เนี่ย มันอาจจะเป็นโลโก้ของ Umbrella Corporation ก็ได้ที่เป็นรูปล่มนะครับ หรือว่าจะเป็นการพัฒนาของซีรีส์ Evelyn ก็ได้นะครับ คือเราต้องเล่าก่อนว่า Evelyn เนี่ยก่อนหน้าที่จะเป็น E Series นะครับ ที่เป็นไวรัสที่สามารถควบคุมจิตใจ แล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างกายของคนให้เป็นโมได้เนี่ย ก่อนหน้านี้มันจะมีสิ่งที่ทาง The Connection ได้สร้างขึ้นมาก็คือ D Series นะครับ ซึ่งเป็นการวิจัยพัฒนาเป็นหนึ่งในลายสินค้าในการพัฒนาเป็นอาวุธชีวภาพนะครับ โดย The Connection เนี่ยก็มีหนึ่งใน ส่วนร่วมในการพัฒนาอาวุธชีวภาพชิ้นนี้นะครับ โดยการดัดแปลงนะครับ เอาจีนของเพศหญิงนะครับ เข้าไปฝังในตัวอ่อนนะครับ ในเด็กที่มีอายุน้อยนะครับ ก็คือเด็กตั้งแต่อายุ สิบ ขวบนะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะ แทรกซึมเข้าไปในตัวของเด็กนะครับ เพื่อที่จะเป็นการรันโปรเจกต์ D-Type นะครับ หรือว่าโปรเจกต์ D Series นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นการพัฒนานะครับ โดยเอาเด็กหลายๆคนนะครับ มารวมกันนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็เป็นความล้มเหลวนะครับ ก่อนที่จะเกิดเป็นรุ่น E Series หรือว่า Evelyn ขึ้นมานะครับ คือเด็กพวกนี้จะถูกนำไปทดลองแล้วก็ดูเหมือนว่าผลงานทั้งหมดเนี่ยจะล้มเหลวนะครับ The Connection เลยสังหารเด็กทั้งสามคนนะครับ แต่ว่า แต่ว่ามีการปกปิดเรื่องราวนะครับให้กลายเป็นการฆ่าตัวตายนะครับเสร็จแล้วคนที่สี่เนี่ยก็ตายอย่างธรรมชาตินะครับอีกคนนึงก็ถูกฆ่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเด็กทั้งสี่คนเนี่ยก็ถูกส่งมาพร้อมกับเรือแอนนาเบลนะครับที่เอเวอลีนได้นั่งมาด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคที่เจ็ดนั่นเองนะครับก็เป็น หนึ่งในเหตุการณ์ที่ The Connection นะครับได้มีการทิ้งแลบนะครับแล้วก็ ซึ่งแน่นอนว่าอีธานนะครับก็จะได้ไปเผชิญหน้ากับเด็กสองคนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์บ้านของเบเกอร์นะครับก็จะอยู่ในฉากต่างๆนะครับที่เราต้องต้องไปเอาแขนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะไปทำการสร้างวัคซีนขึ้นมานั่นเองนะครับก็ เป็นพูดถึงทฤษฎีนะครับของตัว The Connection นะครับที่ยังคงมีเรื่องราวเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในภาคที่แปดนะครับ Village ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่บังคับคริสให้กลายเป็นตัวร้ายนะครับที่ จะส่งต่อสู่เนื้อเรื่องของเกมนั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นทฤษฎี ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับที่ผมมองว่าไอ้เจ้าตัวโลโก้นี้มันคือ ส่วนหนึ่งของเกมในภาคที่เจ็ดที่เคยออกมา
Ah, I'll buy it at a high price.
โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดต Resident Evil Resistance สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือมีการอัปเดตตัวละครนะครับที่จะมีการเพิ่มเข้ามานะครับจากนิโคลายแล้วนะครับ ตอนนี้ทาง Resident Evil Resistance นะครับได้มีการเปิดโหมดใหม่นะครับ คือฉาก map ที่มีชื่อว่า map คุกนะครับหรือว่า map Prison นั่นเองนะครับ ซึ่งใน map นี้นะครับก็จะเป็นอีก map หนึ่งที่เราจะได้เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่ม อาวุธของ Survivor แล้วก็ Mastermind ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมี Equipment ต่างๆ ที่จะเสริมเข้ามาทั้งในเรื่องของตัวอาวุธ และก็ตัวการ์ดนะครับที่จะเสริมเข้ามาให้กับทั้งสองสองฝ่ายเลยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มอัปเกรดเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการใส่ชุด cosmetic เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือจะมีเป็นชุดพิเศษนะครับที่ทาง Capcom ได้มีการเน้นการใส่หน้ากากของตัวละครนะครับ ที่จะสามารถปรับเปลี่ยนเป็นสัตว์ได้นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะมีการแต่งตัวทั้งในตัวละครด้วยนะฮะ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนรูปหน้าตาของตัวละครไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ก็จะมีการใส่หมวกจิ้งจอก หรือว่าจะมีการเปลี่ยนอาวุธปืนต่างๆนะครับ ซึ่งจะต้องซื้อของในเกมนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าตอนนี้ก็จะมีการเพิ่ม booster สำหรับการเล่น Quick Match ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมโหมด multiplayer ที่ทาง Capcom พยายามนำเสนอให้เราได้ลองสัมผัสกันนะครับผม แล้วก็มีการเพิ่มท่าอีโมจิมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการอัปเดตในเกมช่วงที่ แปด แล้วก็ตัวละคร Resistance นะครับที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามทาง YouTube Channel ของเรานะครับ ตอนนี้ผมมีทางไลฟ์ทั้งใน Facebook นะครับ แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปของผมเป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะกด Support ในการสมัครสมาชิกกับทางเราได้นะครับ ตอนนี้เรามีการเพิ่มยศกุญแจ อาร์ พี ดี แล้วนะครับ ก็พอได้สมัครปุ๊บก็จะได้กุญแจไปใช้ทันทีเลยนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Come back any time.